We're right here. I'll be back in the morning. I know that I'm not that important to you, but to me, girl, it's so much more than gorgeous.
กุสตาฟ อิเลจาอา หรือที่รู้จักกันในชื่อ lilpeep เขาเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1996 ที่เมืองอัลเลนทาวน์ รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเขามีพี่ชายหนึ่งคนครับ ที่อายุมากกว่าเขา 2 ปี ที่มีชื่อว่าคาร์ล แม่ของเขาครับมีชื่อว่าลิซ่า วูแม็ก เป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาครับ และมีพ่อชื่อว่าคาร์ล โจฮาน อาร์ ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย โดยทั้งพ่อและแม่ของ lilpeep นะครับ ต่างจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในช่วงเด็กนะครับ lilpeep กับครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองอัลเลนทาวน์ ก่อนที่ lilpeep จะอายุได้ 5 ขวบ และครอบครัวเขาก็ได้ย้ายไปที่ลองไอแลนด์ เนื่องจากพ่อเขาในขณะนั้นได้งานใหม่ที่นั่นครับ ในช่วงเวลานี้เอง lilpeep ได้เลือกเรียนคลาสบัลเล่ต์แล้วก็เต้น ก่อนที่จะโดนเพื่อนผู้หญิงในคลาสเรียนเนี่ยพูดจาใส่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายคนเดียวนะที่เรียนในคลาสนี้ ทำให้ภายหลังเนี่ย lilpeep ได้ตัดสินใจหันมาเรียนคลาสฮิปฮอปในช่วงวัย 7 ขวบ lilpeep เองเป็นเด็กที่ฉลาดครับผม เขามีทักษะทั้งด้านการเต้น การวาดเขียน และก็ทางดนตรี อีกทั้งทางด้านผลการเรียนเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับ ต้องบอกเลยว่า lilpeep เนี่ยได้รับถ่ายทอดความฉลาดมาจากพ่อและแม่ของเขาอย่างมากเลยฮะ ในช่วงมัธยมต้นนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาเริ่มไม่ชอบที่จะอยู่กับคนหมู่มาก หรือในที่มีคนเยอะๆฮะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่อยากสนใจละเรื่องการเรียนในโรงเรียนเนี่ยส่งผลให้การเรียนของเขาเริ่มตกลงครับ แต่ถึงมันจะตกลงฮะผลการเรียนของเขามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ดีครับ lilpeep เองนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องของเขา ทั้งเล่นเกมออนไลน์ ฟังเพลง เมื่อเขาอยู่ได้ประมาณ 14 ปีเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น พ่อและแม่เขาเนี่ยครับได้เกิดหย่าร้างกัน ทำให้ lilpeep เนี่ยต้องอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็พี่ชายของเขา จากเหตุการณ์นี้เองทำให้ lilpeep เนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปครับ เขาเริ่มหันมาเสพกัญชา แล้วก็สักลาย โดยรอยสักแรกเขาเองนะครับ เขาเริ่มสักเมื่อเขาอายุได้ 14 ปีเท่านั้นครับ โดยเป็นรอยสักที่ต้นแขนครับโดยเขาสักชื่อย่อพร้อมวันเดือนปีเกิดของคุณแม่เขาครับ ตัวแม่ของ lilpeep นะฮะก็สังเกตเห็นนะว่า พฤติกรรมของลูกชายเธอเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปฮะทำให้เธอเนี่ยก็ได้มาเข้ามาพูดคุยกับ lilpeep เพื่อหาทางออกของปัญหาว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แต่ Lil Peep เองก็ได้เลือกวิธีจัดการปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย โดยการใช้ยาแล้วก็อยู่ภายในห้องของเขานั่นเองฮะ โดยเขาเนี่ยใช้ยาแล้วก็ดูรูปของคนที่เขาผูกพันมากที่สุดครับ นั่นก็คือคุณตาของเขา ที่มีชื่อว่าจอห์นโวแม็กซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ลาตินอเมริกาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ห้องของเขากลายเป็น safe zone สำหรับเขาครับสำหรับฟังเพลงแล้วก็เล่นเกม พบปะผู้คนในโลกออนไลน์ Lil Peep นะครับเริ่มสังเกตนะครับว่าเฮ้ย ตัวเขาเนี่ยน่าจะโด่งดังได้ โดยการอาศัยช่องทางจากโลกอินเทอร์เน็ตครับ โดยในขณะนั้นเองครับมันก็มีกระแสที่แรปเปอร์ต่างๆเนี่ยเริ่มอัปโหลดเพลงลงใน SoundCloud ทำให้ Lil Peep เขาก็คิดว่าเนี่ยเขาเนี่ยน่าจะโด่งดังได้จากการอัปโหลดเพลงลงบน SoundCloud บ้าง ทำให้หลังจากนั้นมานะครับ Lil Peep เขาจะเริ่มหัดแรปกับเพื่อนสนิทของเขาภายในห้องของเขานั่นเองครับ Lil Peep เองเริ่มที่จะไม่สนใจที่จะไปโรงเรียนครับ และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลาออกจากโรงเรียนมัธยม แล้วเลือกเรียนหลักสูตรออนไลน์ เพื่อเอาวุฒิการศึกษาแทนครับ Lil Peep เนี่ยเริ่มทำเพลงลงบน SoundCloud ในขณะนั้นเนี่ยครับเขาใช้ชื่อศิลปินว่าแท็บกูช ตอนนี้ยังไม่ใช้ชื่อว่า Lil Peep นะฮะแต่จะเป็นชื่อว่าแท็บกูชซึ่งขณะเนี้ยเขาได้ทำเพลงกับเบรนเนนซาเวดเพื่อนสมัยวัยเด็กของเขานั่นเองฮะโดยเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีชื่อว่าดาวดาวดาวและเพลงต่อมามีชื่อว่า Latitude เป็นการทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อว่า Smokey Sack ที่พวกเขาเจอกันในโลกออนไลน์ในขณะนั้นเองครับ Lil Peep เองนะครับเริ่มมีรอยสักบนใบหน้าครั้งแรกเมื่ออายุ 17 ปีครับเขาได้สักรูปหัวใจไว้ที่ใต้ตาข้างซ้ายฮะ โดยเขาบอกว่ารอยสักเนี่ยมันจะเป็นแรงกระตุ้นให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาทำเพลงในทุกๆวันครับ ก่อนที่ Lil Peep และเบนเน่นนะครับจะตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย ตอนนี้เองนะครับที่เขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อในวงการจากแท็บกูสเนี่ยมาเป็น Lil Peep ครับ โดยเขานำชื่อเนี่ยมาจากชื่อปี๊บที่ปกติเนี่ยแม่เขาจะชอบเรียกครับ โดยแม่เขาจะชอบเรียกเขาว่าปี๊บเป็นชื่อเล่นฮะ และเขาก็ได้เอาคำว่า Little หรือคำว่า Lil เนี่ยฮะมานำหน้าก็กลายเป็น Lil Peep นั่นเองครับ ในช่วงแรกนะครับที่เขาได้ย้ายไปอยู่ที่ ลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาได้ไปอยู่ที่ย่าน Skid Row ครับเมืองลอสแอนเจลิสซึ่งย่าน Skid Row เนี่ยต้องบอกว่าเป็นย่าน downtown ในเมืองลอสแอนเจลิสฮะ เป็นที่อยู่อาศัยของคนไร้บ้านครับ โดยย่านเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายฮะเนื่องจากมีอาชญากรรมเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากในย่านนั้นเอง จากเด็กที่เรียนเก่งนะครับโตมาในครอบครัวที่มีการศึกษาครับแต่ภายหลังเนี่ยพ่อและแม่ได้หย่ากัน ทำให้ตัวเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนไป ทั้งปัญหาที่เขาไม่ชอบที่จะไปโรงเรียน หรือปัญหาจากการที่พ่อแม่ได้หย่าร้างกัน เขาได้นำความรู้สึกและความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นบทเพลงขึ้นมา โดยมีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินครับ Lil Peep เองได้อาศัยอยู่กับเพื่อนอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยก่อนทั้งคู่นะครับจะแยกย้ายกันนะ ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ย Lil Peep ก็ยังอาศัยอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสนะเขาได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับโดยเป็นเพื่อนที่เขารู้จักทางโลกออนไลน์มาก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมาตั้งกลุ่มด้วยกันครับโดยมีกลุ่มชื่อว่า Ski Mask Posse นะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ย Lil Peep เนี่ย ก็ได้พยายามนะครับที่จะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเกนเดลฮะเนื่องจากเขาบอกแม่เขาว่าการที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่ลอสแองเจลิสเนี่ยเขาก็มาเนี่ยเพื่อจะเรียนต่อแต่ภายหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนต่อตามที่เขาบอกแม่ไว้ครับในปี 2015 ครับ Lil Peep ได้ปล่อย mixtape อัลบั้มแรกครับที่มีชื่อว่า Lil Peep Part 1 นะ โดยขณะนั้นเองเนี่ยมียอดคนฟัง 4,000 ครั้งในสัปดาห์แรกครับซึ่งมันอาจจะดูเหมือนน้อยใช่ไหมฮะแต่เขานะครับก็ยังเดินหน้าทำเพลงต่อไปครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเขาหันมาทำเพลงเนี่ยเขาพบว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ยมีความสุขนะแล้วก็ชอบที่จะได้เจอคนที่แบบคิดเหมือนเขาทำอะไรเหมือนเขา ทำให้หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้ม mixtape ชุดที่ 2 ที่มีชื่อว่า More Music แล้วก็ชุดที่ 3 ที่มีชื่อว่า Life Forever ในปี 2015 ในปีเดียวกันนั่นเองครับ กระแสของ Lil Peep นะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะในวงการฮิปฮอปใต้ดิน หลังจากปล่อยซิงเกิล Beamer Boy นะฮะทำให้เขาได้แสดงสดครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี 2016 ครับ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนครับหลังจากที่เขาได้ออกคอนเสิร์ตครั้งแรกนี่ครับเขาก็ได้ออกจากกลุ่ม Ski Mask Posse แล้วเข้าไปร่วมกลุ่มกับกลุ่ม God Boy Clique ครับซึ่งเป็นกลุ่มอเมริกัน emo rap ที่ตั้งอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสหลังจากเข้ากลุ่ม Lil Peep ก็ได้ปล่อยอัลบั้ม mixtape ชุดที่ 4 ที่มีชื่อว่า Cry Baby ในช่วงกันยายนปี 2016 นั่นเองครับเขาก็ได้ปล่อยอีกอัลบั้มครับเป็นอัลบั้ม mixtape ชุดที่ 5 และเป็นชุดสุดท้ายที่มีชื่อว่า Hellboy mixtape ชุดนี้ครับชุดที่ 5 ชุดที่มีชื่อว่า Hellboy เนี่ยถือว่าได้รับผลตอบรับดีเป็นอย่างมากเลยครับทั้งใน SoundCloud แล้วก็ YouTube มียอดผู้เข้าชมหลายล้านครั้งด้วยกันครับ จากอัลบั้มชุดนี้เองครับ Hellboy เนี่ย นำไปสู่การทัวร์เดี่ยวครั้งแรกของ Lil Peep ครับทั่วสหรัฐอเมริกา โดยทัวร์นั้นมีชื่อว่า Peep Show ครับทำให้เขาได้ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นครั้งแรกครับในเส้นทางสายศิลปินของเขา และหลังจากการทัวร์คอนเสิร์ตจบลงครับ Lil Peep ได้ตัดสินใจ ไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษครับ และเริ่มคบหากับเพื่อนเก่าอย่างเบนซี่ชวานและก็แรปเปอร์จากแอตแลนตาอย่าง iLoveMakonnen ซึ่งก็เป็นช่วงนี้เองครับช่วงที่เขาไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะฮะที่เขาได้ทำสตูดิโออัลบั้มร่วมกับ iLoveMakonnen ซึ่งอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มแรกอย่างเป็นทางการของ Lil Peep นั่นเองครับในช่วงนี้เองนะครับ Lil Peep เนี่ยได้ออกมาทวีตนะครับผ่านทวิตเตอร์ของเขาว่าเขาเนี่ยเป็นไบเซ็กชวลคือเขาเนี่ยรักได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ในวันที่ 15 สิงหาคมปี 2017 Lil Peep ได้เปิดตัวอัลบั้มแรกอย่างเป็นทางการที่มีชื่อว่า Come Over When You Sober Part 1 นะครับโดยอัลบั้มนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนเพลงของเขาครับ โดยอัลบั้มนี้เองได้เปลี่ยนสไตล์การทำเพลงจากอัลบั้มเดิมๆของที่เขาเคยทำมาเนี่ยจากแนว emo trap และ Alternative Rock มาสู่แนวเพลง pop punk และก็ rap rock ฮะจากอัลบั้มนี้ครับได้รับผลตอบรับที่มันดีเกินคาดเนี่ยทำให้เขาได้ประกาศทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกครับ โดยเริ่มที่ประเทศอังกฤษในเดือนกันยายนปี 2017 ก่อนจะไปที่เยอรมันและกลับมาแสดงที่อเมริกาในเดือนพฤศจิกายนครับ เหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังไปได้ดีใช่ไหมครับ ชื่อเสียงเงินทองเนี่ยกำลังมาหาเขา Lil Peep เองนะครับได้รับการยกย่องจากสื่อว่าเขาเนี่ยเป็น Kurt Cobain ของวงการแรปเนื่องจากความเศร้าของบทเพลงและก็ความไพเราะเนี่ยของบทเพลงที่เขาแต่งขึ้นมา มันผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และหลังจากผ่านวันเกิดของเขาได้เพียงแค่ 14 วันครับ เหตุการณ์ที่เลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นกับเขา ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2017 Lil Peep ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่บนรถทัวร์จากสาเหตุเสพยาเกินขนาดครับ โดยในขณะนั้นเองเขากำลังอยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองทูซานรัฐแอริโซนา โดยไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุนะครับ Lil Peep ได้โพสต์รูปลงบนอินสตาแกรมของเขา ขณะที่มีบางอย่างเนี่ยอยู่ภายในปาก พร้อมแคปชั่นว่าเมื่อฉันตายคุณจะรักฉัน ผู้จัดการของ Lil Peep นะครับได้ให้การกับตำรวจว่า Lil Peep ได้งีบหลับไปเวลาประมาณ 17:45 น.ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตครับ ผู้จัดการเขาเนี่ยได้ไปปลุกศิลปินครับให้ Lil Peep เนี่ยตื่น แต่เขาเนี่ยไม่มีอาการตอบสนองครับ ในขณะนั้นเนี่ย Lil Peep เนี่ยยังมีลมหายใจอยู่ แต่ผู้จัดการเองนะครับก็ได้ปลุกเขาครั้งที่ 3 ครับ ก็พบว่า Lil Peep เนี่ยไม่หายใจแล้วทำให้เขาเนี่ยต้อง CPR ครับ ก่อนที่ทีมแพทย์จะมาถึงในภายหลัง แล้วก็พบว่า Lil Peep เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ในวันที่ 8 ธันวาคมปี 2017 ครับ ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดการเสียชีวิตของเขานะ ว่าจากการชันสูตรพลิกศพเนี่ยพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมาจากการเสพยาเกินขนาด โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากผลของยาแก้ปวด แล้วก็ซาแนกที่เขารับประทานเข้าไปเนี่ยทำปฏิกิริยากันครับ ส่งผลให้ Lil Peep เกิดอาการ overdose หรือเสพยาเกินขนาดนั่นเองครับ นอกจากนี้จากการตรวจเลือดและปัสสาวะเนี่ยครับ ยังพบสารทั้งกัญชา โคเคน แล้วก็มอร์ฟีนอีกด้วยครับ เป็นการจบชีวิตของกุสตาฟ อิเลจาอาหรือว่า Lil Peep ในวัยเพียง 21 ปีเท่านั้นเองครับ หลังจากการเสียชีวิตของ Lil Peep นะครับ ศิลปินต่างๆในวงการเนี่ยต่างได้มาแสดงความเสียใจกับการจากไปของเขา ไม่เว้นแม้กระทั่ง XXXTentacion นะครับ ที่แม้ภายหลังเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องจากโลกใบนี้ไป หลังจากนั้นในเวลาไม่นานครับ จากการเสียชีวิตของ lilpeep ครับทำให้แม่ของเขาได้ยื่นฟ้องต่อบริษัทที่ดูแล lilpeep ในขณะนั้น เนื่องจากเธอเนี่ยได้เห็นว่าบริษัทเนี่ยเป็นคนจัดยาหายาต่างๆ มาให้ศิลปินครับทำให้ lilpeep นั้นได้กินยาเหล่านั้น แล้วก็เกิดอาการช็อก overdose นั่นเองครับ lilpeep เองนะครับ จริงๆเนี่ยสาเหตุที่เขาหันมาใช้ยาเนี่ย เนื่องจากปัญหาสุขภาพจิตของเขาครับ โดย lilpeep เนี่ยมีสภาวะเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็โรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่าครับ เพื่อนของเขาคนใกล้ตัวเนี่ยได้บอกว่า lilpeep เนี่ยต้องการส่งเสียงให้กับคนที่ทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวล และสภาวะซึมเศร้าเนี่ยหรือคนที่ถูกรังแกก็ตาม เขาอยากให้ทุกคนเผชิญหน้ากับปีศาจเหล่านั้น ด้วยการสร้างบทเพลงขึ้นมา ฐานแฟนเพลงของ lilpeep เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยที่ lilpeep เนี่ยเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ต่อสู้เรื่องความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ต่อสู้ในเรื่องของสภาวะความซึมเศร้าที่เขาพบเจอ โดยการแสดงออกเรื่องการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศของ lilpeep เนี่ยถือว่าชัดเจนอย่างมากครับ เพราะว่าการที่เขาเนี่ยได้ไปร่วมงานกับ iLoveMakonnen เนี่ย โดยศิลปินคนนี้จริงๆ แล้วเขาเป็นเกย์นะครับ เป็นเกย์อย่างเปิดเผย lilpeep เองได้อ้างถึงการเสพติดโคเคนแล้วก็ไซยาไนด์ ทั้งในบทเพลงแล้วก็โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย เขาเนี่ยครับจริงจังกับปัญหาเกี่ยวกับสภาวะซึมเศร้าของเขาเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งความวิตกกังวลและการใช้สารเสพติดเนี่ย เขาเนี่ยระบุว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ lilpeep เนี่ยยังต่อสู้กับแรงกระตุ้นครับในการฆ่าตัวตายนะครับ คือย้อนกลับไปในช่วงวัยรุ่นนะครับมันมีบทเพลงหนึ่งครับที่มีชื่อว่า OMFG หรือก็ Oh My Fuck God เนี่ยจากอัลบั้ม Hellboy ที่ lilpeep พูดถึงการฆ่าตัวตายฮะมันมีครั้งหนึ่งนะครับที่ lilpeep เนี่ยเคยถูกถามเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของเขาครับ โดยเขาได้ตอบว่า เขายอมรับว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าและบางวันเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากตื่นขึ้นมา เพราะอย่างนั้นแล้วในการทำเพลงเขาเนี่ย มันคือการปลดปล่อยสิ่งที่น่ารังเกียจออกไปจากตัวเขาครับ โดยมีครั้งหนึ่งครับที่แฟนเพลงของ lilpeep ได้ไปบอกกับตัวเขาว่าเพลงของ lilpeep เนี่ยช่วยทำให้เขาเนี่ยไม่ฆ่าตัวตาย ซึ่งมันเยี่ยมมากครับ เพราะดนตรีเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้ lilpeep เนี่ยไม่คิดจะฆ่าตัวตายนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงเห็นนะครับว่า lilpeep เนี่ยเขามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเป็นอย่างมากเลยฮะ แต่ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ย แล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยทำไม lilpeep ไม่ไปหาหมอหรือว่าใช้ยาที่จะช่วยในการบรรเทาอาการสุขภาพทางจิตของเขาครับ lilpeep เองปฏิเสธการใช้ยาเพื่อรักษาสภาวะซึมเศร้านะครับ แต่ lilpeep เนี่ยเลือกที่จะใช้ยาชนิดอื่นๆ ยาเสพติด แล้วก็สูบกัญชาแทนนะในการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ เขาได้พูดว่าทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆ สิ่งต่างๆเนี่ยมันเลวร้ายลงแย่ลงเรื่อยๆทุกวัน สุดท้ายนะครับ lilpeep ก็ได้เสียชีวิตไปฮะ และถึงแม้เขาจะเสียชีวิตไปนะครับ Lil Peep เองก็ยังมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลงานที่เขาได้ทำไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต โดยเขาเองได้ร่วมงานกับศิลปินหลายคนมากนะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็มี XXXTentacion ในบทเพลง Falling Down เมื่อวันที่ 10 มีนาคมปี 2019 ครับ สารคดี Everybody Everything เนี่ย ซึ่งเป็นการบันทึกเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตของ Lil Peep เนี่ย ได้ออกฉายครั้งแรกครับ โดยสารคดีนี้เองนะครับยังมีอยู่ใน Netflix ต่างประเทศอีกด้วย ส่วนของไทยนะครับก็หวังว่าสักวันเนี่ย Netflix เนี่ยจะนำมาลงให้พวกเราได้รับชมกันครับ Lil Peep เองนะครับได้รับการยกย่องนะฮะว่าเขาเนี่ยจะเป็นอนาคตของ emo ครับ และในด้านแฟชั่นเองครับเขาก็ได้เชิญให้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์หลายรายการที่ปารีสแฟชั่นวีคก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ร่างของ Lil Peep เนี่ยถูกเผาที่เมืองฮันติงตันรัฐนิวยอร์ก โดยขี้เถ้าเขาถูกวางไว้ในสวนของคนที่เขาผูกพันมากที่สุดในช่วงวัยเด็กครับ นั่นก็คือคุณตาของเขานั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับประวัติและความเป็นมาของศิลปินที่ได้ชื่อว่า Kurt Cobain แห่งวงการแรปอย่าง Lil Peep นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ เราก็มาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับ จากประวัติเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Lil Peep นะครับเติบโตมาในครอบครัวที่ดีมากเลยฮะทางด้านการศึกษา และฐานะทางบ้านก็ไม่ได้แย่ด้วย แต่การเลิกลาของพ่อแม่เนี่ยครับก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป เวลาเขาเจอปัญหาต่างๆเนี่ยเขาเลือกที่จะอยู่ในห้องแล้วก็ทำเพลง ซึ่งตัวเขาก็รู้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยชอบแล้วก็มีความสุขในการทำเพลงทำให้ตัวเขาเองต้องดิ้นรนครับออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ 17 ปี เพื่อมาทำตามความฝัน จากบทสัมภาษณ์ในก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าสุขภาพทางจิตเขาเนี่ยเริ่มแย่ลงครับทำให้ตัว Lil Peep เองต้องอาศัยการเสพยา เพื่อบรรเทาอาการทางจิตของเขานั่นเองฮะ ถึงแม้ภายหลังเนี่ยการเสพยาของเขาจะทำให้เขาต้องเสียชีวิตจากโลกใบนี้ไป โดยผมเองก็ไม่ได้จะมาตัดสินนะครับว่าสิ่งที่ Lil Peep ทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิด จากที่หลายคลิปที่ผมทำมานะครับ มันก็จะมีการกล่าวถึงปัญหาทางด้านสุขภาพจิต ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาในด้านสุขภาพทางจิตนะครับ อย่านิ่งเฉยนะฮะ สามารถโทรไปที่เบอร์ 1323 เพื่อปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยฟรีได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้เองก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับใครยังไม่กดติดตามนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ